ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำการอุทยานนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
เหยียบลงเหยียบเหยียบเหยียบลงเหยียบลง
นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ติดตามมานอนวิน นะครับอุทยานแห่งชาติภูเวียง นะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อตรงนู้นก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกัน ตอนนี้เราก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ไปที่หลุมขุดไดโนเสาร์ ข้างเทิงคุณนะครับ ตรงนี้เราก็จะ เจอกับ กระดูกไดโนเสาร์ ขึ้นมานิดนึงนะครับด่านแรกนะครับเราจะเจอกับเรียกว่า ลาน แร่ยูเรเนียม เอ้า เอากระทงระเบิดนิวเคลียร์นี่หว่า นะครับ แร่ยูเรเนียมยูนะครับเลขอะตอม92นะครับ น่าจะ อันไหนไม่รู้ อยู่นี่แหละนะครับ เราก็มาถึงจุดสำคัญนะครับ ระวังรื่น ภาษา อีสานเรียกว่าระวังหมื่น ที่เราจะไปนะครับก็จะมี ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่นะครับ สยามโซรัส ซอรัส สุดที ชื่อยากเลย นะครับในนี้นะครับ เราก็จะเดินทางต่อ ตะแบกเรียบนะครับ คือชื่อของต้นไม้ อันนี้คือสถานที่สองนะครับเมื่อกี้เราผ่าน ลานแร่ยูเรเนียมมาแล้ว นะครับอันนี้ปฐมบทแห่งเทือกเขาไดโนเสาร์ ครับ อ๋ออยู่นั่นไงนะครับ การที่เราจะมาถึงหลุมขุด ตอนแรกจะบอกว่าที่หนึ่งนะครับไม่ใช่นะครับ <laughs> ที่สามนะครับ ก็ ตอนนี้ขึ้นไปก็จะเป็นผากาลเวลานะครับ900 เมตรหลุมขุดที่หนึ่งคือ 1,100 เมตร อ้าว เราเจอหลุมขุดที่3ก่อนหลุมขุดที่1ครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่เขาก็ตัวน้อยแท้อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้รูปปั้นเฉยๆนี่อยู่ข้างใน มีกระจกปิดไว้ นะครับ คือตัวอย่างเนาะ อันนี้คือกระป๋อมก่าตัวใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ออกจากหลุมขุดที่ 3 นะครับ ก็ทางก็จะชันขึ้นเรื่อยๆ เราก็เจอกับลิงป่า นะครับ กับนักท่องเที่ยวที่มารีวิว สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ทางที่เราเดินนะครับ ก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าหินมีความมื่น นะครับ ไม่ใช่หมื่นแค่แสนเด้อนะครับ หมื่นหรือว่ารื่น นะครับ นะครับ ระยะทางไปก็จะมีชื่อต้นไม้นะครับ ให้เราเรียนรู้นะครับ เป็นระยะ ตอนนี้เราก็มาถึงป้าย นะครับ หลุมขุดที่ 1 600 เมตร ผากาลเวลา 400 เมตร สุสานหอย 1,000 เมตร ผู้ใดเอาหอยแครงมากินถึงเทิงเหรอ ตอนนี้เราก็ หยุดพักสักครู่นะครับ เริ่มสูงขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ระยะทางที่จะไป ต้องไปต่อนะครับ บรรยากาศก็ ต้นไม้นะครับผลัดใบหมดแล้ว นะครับ ค่อนข้างโล่ง ร้อนนะครับ ถ้าจะมาต้องเตรียมน้ำมาด้วย ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็ บรรยากาศก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ข้างหน้าก็จะเป็นผากาลเวลา น่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ คิดว่านะครับ นี่ก็จะเห็นทิวเขา ต้นไม้ ส่วนมากต้นไม้ก็จะเป็นป่าเต็งรังนะครับ ก็จะมีชื่อของต้นไม้เป็นระยะ ป่าเต็งรังคือป่า ยังซี่นะครับ ยังเห็นนะครับ คือป่าเต็งรังนะครับ ก็เดินต่อไป ตอนนี้นะครับเราก็ เดินมาถึง ศาลา พักนะครับณ ผากาลเวลานะครับ เนี่ย ผากาลเวลานะครับ อุทยานแห่งชาติ ภูเวียง นะครับ ตรงนี้เราจะเจอป้าย เขียนว่าสถานีที่ 6 ผากาลเวลานะครับ ก็ เขาเรียกว่า ลักษณะเป็นเขาสันอิโต้ ครับ ตรงไหน ครับ ตรงนั้นหรือเปล่า อันนี้นะครับเราอยู่ภายในหุบเขาของเวียงเก่านะครับ ถ้าข้ามเขาลูกนั้นไปก็จะเป็นสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงจากตรงนี้เราก็จะเดินข้ามเขานะครับ ไปที่อำเภอสีชมพูนะครับ แม่นบ่ ตอนนั้นก็จะมีทางเดินต่อไปนะครับ เป็นสุสานหอยกับหลุมขุดที่2เดี๋ยวเราจะไปถึงสุสานหอยนะครับ แล้วก็หลุมขุดที่1หลุมขุดที่2เราจะถึง เดินทางกลับนะครับ ตรงนี้ถือว่าบรรยากาศดีมากลมเย็น นะครับ เหมาะกับการ มาเที่ยว พักผ่อน เรียกเหงื่อนะครับ อันนี้คืออากาศร้อนนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวคงจะ เขียวต้นไม้เขียวชอุ่มแล้วก็ สดชื่นอากาศเย็นกว่านี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อจากผากาลเวลานะครับ ไปที่สุสานหอย600เมตร หลุมขุดที่2ก็650เมตรนะครับ ทางเดินค่อนข้างสะดวกนะครับแต่อากาศจะร้อนหน่อย นะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาอีกระยะหนึ่งก็จะเจออีกศาลา ตรงนี้มีป้ายนะครับ โยนีปีศาจ พยานแห่งรัก นะครับ คือต้นไม้นะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงสุสานหอยนะครับ มีป้ายเตือนนะครับว่า ห้ามออก เดินออกนอกเส้นทางนะครับสุสานหอย200เมตร ภาษาอังกฤษอ่านว่า Shell Fossil Site ไป นะครับ ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยนะครับก็มีทางเลี้ยวซ้าย จะเป็น Shell Fossil สุสานหอย ครับ นะครับสุสานหอยอายุ 130 ล้านปีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นยังไง นี่นะครับ ต้องสังเกตหน่อยนะครับ ถึงจะรู้ว่าเป็น นี่นะครับ มีเปลือกหอยอยู่ข้างในครับ แต่อยากเบิ่งคักๆนะครับกะสิมีเพิ่นเอาหอยแครงมากินอยู่นะครับเพิ่นถิ่มไว้อยู่นะครับกะสิเห็นเศษหอยแครงอยู่นะครับ แต่อันนั้นไม่ได้อายุเป็นล้านปีนะครับ ถ้าอายุเป็นล้านปีก็คือนี่นะครับ อยู่ในหินนะครับ ครับ เราก็เดินมาอีกนิดหนึ่งนะครับ จากสุสานหอย ก็จะเจอหลุมขุดที่สองนะครับ อันนี้จะสามารถมองจากแผนที่จากอวกาศได้เลยนะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ 1.1 กิโลเมตร
โอ้ขึ้นทางหนึ่งลงทางหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห ข้างล่างมาขนาดนี้ต้องลอง เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง จากหลุมขุดที่3นะครับ มันจะมีทางเดินลงด้านข้างนะครับ เราก็ลองเดินลงตามลงมานะครับ บันไดนะฮะดูบันไดนะครับนะครับ พอเราเดินมาไกลมากนะครับ พอเดินลงมานะครับ เราเจอลานจอดรถนะครับ